เกือบ 40 ปี หลังจากที่นักวิจัยได้พบเห็นและอธิบายถึงต้นไม้ประหลาดที่พบเจอได้ในป่าแอเมซอน มันเป็นต้นไม้ที่สูงมาก แต่ก็มีลำต้นที่ผอม และมีใบขนาดที่ใหญ่มาก ซึ่งสุดท้ายใบจะมีให้เห็นที่ยอดเท่านั้น ในตอนนั้นนักวิจัยไม่สามารถอธิบายเกี่ยวกับมันได้เลย เพราะมันไม่มีกิ่งก้านสาขา จะมีแค่ก้านใบเท่านั้น และแม้มันจะเป็นที่รู้จักในวงการวิทยาศาสตร์มานานแล้ว แต่นักวิจัยก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าต้นไม้เหล่านี้ขยายพันธุ์ได้อย่างไร เพราะในตอนนั้นนักวิจัยทราบว่ามันไม่มีดอกและผล แต่แล้วหลังจากการศึกษาต้นไม้ชนิดนี้อย่างอดทน นักวิจัยก็รู้ความลับของมัน ความจริงแล้วมันมีดอกและผล และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้มันได้รับชื่ออย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2562 และนี่คือเรื่องราวของต้นไม้แปลกๆต้นนี้ และสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังเลี้ยงไม้น้ำปลาสวยงามทั้งที่กำลังประสบปัญหาในการเลี้ยงหรือกำลังจะตั้งตู้ ผมมีของดีมาแนะนำมันคือสินค้าของ WIZARD แบรนด์ไทยประสิทธิภาพสูง มีตั้งแต่แบตรองพื้นปุ๋ยรองพื้นจุลินทรีย์และตัวจับตะกอนบ่อปลาคาร์ฟเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่ AQUA MODREN ตามลิงก์ด้านล่างหรือ QR Code ได้เลยสำหรับต้นไม้ที่กำลังพูดถึงอยู่นี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Coccoloba gigantifolia แม้จะดูไม่คล้ายพืชดอกแม้แต่น้อย แต่ต้นไม้ชนิดนี้ก็จัดเป็นพืชดอกที่อยู่ในวงผักไผ่ ส่วนต้นไม้ที่อยู่ในสกุลเดียวกับ Gigantifolia และมีการปลูกในประเทศไทยก็คือองุ่นทะเล กว่าจะได้ชื่อไจแกนติโฟเรีย นักวิจัยทราบกันดีว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นพืชในสกุลคอสโคโลบา ซึ่งเป็นพืชดอกที่เติบโตในป่าเขตร้อนของทวีปอเมริกา นักพฤกษศาสตร์ค้นพบต้นไม้ชนิดนี้เป็นครั้งแรกในปี พ.ศ. 2525 ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจลุ่มน้ำเมดาราในเขตอเมซอนของบราซิล เป็นเวลากว่า 10 ปีที่พวกเขาได้พบกับต้นไม้ชนิดนี้อีกหลายต้น แต่ก็ยังไม่สามารถระบุชนิดที่ชัดเจนได้ในตอนนั้น เนื่องจากต้นไม้ทุกต้นที่พบนั้นไม่มีดอกและผลเลย สิ่งที่โดดเด่นของมันมีเพียงใบที่ใหญ่มาก ด้วยเหตุนี้นักวิจัยจึงทำได้เพียงจดบันทึกและถ่ายภาพไว้ โดยที่ไม่สามารถเก็บตัวอย่างกลับมาได้ จนในปีพ.ศ. 2536 นักพฤกษศาสตร์ก็สามารถเก็บใบไม้ขนาดใหญ่ได้2ใบ จากต้นไม้ที่พบในรัฐลอนโดเนียในประเทศบราซิล ซึ่งต่อมาพวกเขาได้นำไปใส่กรอบเพื่อจัดแสดง และในตอนนั้นมันก็ถูกอธิบายเอาไว้เล็กน้อย ว่ามันเป็นต้นไม้ที่แปลก แต่เนื่องจากมันยังขาดสิ่งที่ใช้สำหรับสืบพันธุ์ จึงยังถือว่าเป็นต้นไม้ที่ยังไม่รู้จัก และก็ยังไม่ได้ถูกตั้งชื่อเหมือนเดิม มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้คือ จริงๆ แล้วต้นไม้ชนิดนี้มีทั้งดอกและผล ซึ่งกว่าจะรู้ความจริงก็ต้องรอถึงทศวรรษต่อมาในปีพ.ศ. 2548 ทีมนักวิจัยได้เก็บเมล็ดและดอกที่กำลังโรยราจากต้นไม้ในป่าสงวนแห่งชาติจามารี แต่ถึงอย่างนั้นตัวอย่างที่เก็บมาได้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะอธิบายชนิดได้ ดังนั้นพวกเขาจึงนำเมล็ดไปเพาะที่สถาบันวิจัยอเมซอนแห่งชาติ จนในที่สุดก็ได้ต้นกล้ามา และขั้นต่อไปคือการรอคอยอย่างอดทนจนในปีพ.ศ.
2561 ก็มีต้นไม้ต้นหนึ่งที่ปลูกเอาไว้เติบโตได้ดีจนออกผลได้สำเร็จในที่สุดทีมนักวิจัยก็ได้รับตัวอย่างที่จำเป็นสำหรับการอธิบายสายพันธุ์ใหม่นี้จนสุดท้ายก็สามารถตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ให้กับมันว่า Coccoloba gigantifolia โดยอ้างอิงจากใบขนาดยักษ์ของพวกมันด้วยโดยพวกเขาอธิบายว่าต้นไจแกนติฟอเรียจะเติบโตได้สูงถึง 15 เมตร มีลำต้นหนาประมาณ 8 เซนติเมตร และมีใบยาว 2.5 เมตร เพราะแบบนี้ไจแกนติฟอเรียจึงน่าจะเป็นต้นไม้ที่มีใบขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาพืชใบเลี้ยงคู่ ซึ่งเป็นกลุ่มของพืชดอกขนาดใหญ่ที่มีดอกทานตะวัน ชบา มะเขือเทศ และกุหลาบ พืชเหล่านี้จะมีเมล็ดที่สามารถแบ่งออกเป็น2ซีกที่เหมือนกัน ซึ่งแต่ละซีกจะสร้างใบเลี้ยงแรกเกิด2ใบสำหรับต้นกล้า ส่วนเมล็ดของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะให้ใบเลี้ยงแรกเกิดเพียงใบเดียว เช่นเดียวกับต้นปาล์มและกล้วย และแม้ในตอนที่นักวิจัยจำแนกสายพันธุ์ พวกเขาก็คิดว่าไจแกนติฟอเรียอาจจะเป็นพืชในสกุลกูเนล่าซึ่งมีใบขนาดใหญ่เช่นกัน เพียงแต่ก็ถูกปัดตกไป เพราะกูเนล่าไม่ใช่ไม้ยืนต้น ซึ่งต่างจากไจแกนติฟอเรียซึ่งเป็นไม้ยืนต้นที่สูงมากสุดท้ายคงต้องบอกว่าแต่เดิมต้นไม้ชนิดนี้ก็มีจำนวนที่น้อยมากๆอยู่แล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นจากในธรรมชาติแทบจะไม่มีใครพบต้นไม้ชนิดนี้ขณะที่มีดอกและผลเลย แม้แต่ในสภาพการเลี้ยงดูอย่างดี ก็ต้องใช้เวลามากถึง 13 ปี กว่าจะได้รู้ความจริงของต้นไม้ชนิดนี้ จึงพูดได้ว่ามันคือต้นไม้ที่หายากจริงๆ และเมื่อมาถึงยุคนี้ ซึ่งเป็นยุคแห่งการทำลายล้างธรรมชาติ ด้วยป่าที่มีขนาดเล็กลง ไจแกนติฟอเรียก็กลายเป็นต้นไม้ที่หายากมากขึ้น แต่ก็ยังโชคดีอยู่บ้าง เพราะตอนนี้นักวิจัยรู้วิธีปลูกที่ดีสำหรับต้นไม้นี้แล้ว เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องต้นไม้แห่งความลับที่มีใบขนาด 2.5 เมตร สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดกันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย